สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ สูตรเด่นล่างของเราสูตรต่อไปนะคะ เพิ่มเติมอีกหนึ่งสูตร EP ที่ผ่านมาเป็นสูตรเด่นล่างระยะสั้นนะคะ อันนี้เป็นระยะยาวนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มคำนวณสูตรนะคะ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะทุกคน คำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้น ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะ คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ สูตรเด่นล่างของเด่นล่างและเด่นล่างนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้100บนบวก10บนบวก1ได้ตัวไหนก็บวก1บวก1บวก1ให้ได้4ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ร้อยบนก็คือเลข2นะคะ แล้วก็10บนคือเลข3 2บวก3ได้5เอา5ตั้ง5 5 6 7 8อย่างนี้นะคะ ให้ได้4ตัวนะ อันนี้บวกกันได้7ก็เป็น7 8 9 0 4ตัวแบบนี้นะ วันที่16ธันวาคม65ถ้าเขียนวัน ถูกนะ อันนี้นะ ล่างออก83 83ก็เข้าที่8หลัก10นะคะ นี่ เข้า10ล่างแอดเขียนนี้นะ10ล่างนะ อันนี้คือเด่นล่างระยะยาวนะ ยกตัวอย่างมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันที่1มกราคม65นะคะ ผลออกที่6 36 36เข้าที่เลข6เป็นหลัก หน่วยล่างเข้า1เด้งนี่นะคะ อันนี้เข้าหน่วยล่างเลข6นะคะ ต่อไปค่ะ วันที่17มกราคม65นะคะ หลักร้อยคือเลข0หลัก10บนคือเลข6บวกกันได้6ก็จะเป็น6 7 8 9แบบนี้ได้4ตัวผลออกล่างที่92อันนี้เข้า9หลัก10ล่าง หลัก10ล่างนะคะ นี่ ระบายเพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะคะ ต่อไปวันที่1กุมภาพันธ์65นะคะนำหลักร้อย งวดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หลัก10บนลงมา1บวก5ได้6ก็เป็น6 7 8 9ล่างออก3 0รอบนี้หลุดนะคะ รอบต่อไปนำ3บวก0ได้3 3 4 5 6 4ตัวล่างออก57วันที่17กุมภาพันธ์65ล่างออก57นะ57นี่เข้าที่5เป็นหลัก10ล่าง นี่นะคะ เข้าหลัก10ล่างนะคะ ต่อไปค่ะ 4 5 6 7 5บวก9ได้14ก็4 5 6 7นะคะวันที่1มีนาคม65เลขล่างออก0 0 7นะคะ ก็คือเลข7นะคะ เข้าหลักหน่วยล่างนะคะ นี่ เลข7เข้าหลักหน่วยล่างนะคะทุกคนต่อไปค่ะ9บวก0ได้9ก็9 0 1 2วันที่16มีนาคม65เลขออกล่าง03เข้าที่เลข0หลัก10ล่าง นี่นะคะ หลัก10ล่างนะคะเลข0เข้าหลัก10ล่าง ต่อไปค่ะ8บวก6ได้14ก็ใช้4 5 6 7วันที่1เมษายน65ล่างออก10นะคะล่างออก10รอบนี้หลุดนะคะนี่ ต่อไปค่ะ6บวก1ได้7 7 8 9 0 7 8 9 0วันที่16เมษายน65ผลออก58ล่างก็เข้าที่8เป็นหลัก หน่วยล่างนะคะนี่เข้าหลักหน่วยล่าง ต่อไปนะคะวันที่10โทษทีค่ะวันที่2พฤษภาคม65นะคะ9บวก1ได้10ก็0 1 2 3ล่างออก09นี่มาที่0นะคะ หลัก10ล่างเข้าหลัก10ล่าง นี่นะคะ09เข้าหลัก10ล่างต่อไปค่ะ6บวก4ได้10ก็เป็น0 1 2 3อีกเหมือนเดิมนะคะ16พฤษภาคม65ล่างออก06นี่06ก็เข้าที่0เป็นหลัก10ล่าง เข้า1เด้ง10ล่างนะคะ ต่อไปค่ะ0บวก1ได้1ก็เป็น1 2 3 4วันที่1มิถุนายน65ล่างออก02เข้าที่2หลักหน่วยล่างอันนี้เข้าหน่วยล่างนะคะ นี่เข้าหน่วยล่าง ต่อไปค่ะ1บวก9ได้10ก็เป็น0 1 2 3วันที่16มิถุนายน65ล่างออก92ก็มาที่2หลักหน่วยล่างเข้า1เด้งแบบนี้นะคะ แล้วก็8บวก0ได้8 8 9 0 1 4ตัวแบบนี้นะคะวันที่1กรกฎาคมออก61ล่างนะคะเข้าที่หน่วยล่างนะคะเลข1เข้าหน่วยล่าง1เด้งนะคะ ต่อไปค่ะ4บวก1ได้5ก็เป็น5 6 7 8วันที่16กรกฎาคม65นะคะล่างออก53นะคะ10ล่าง อันนี้เข้า 10 ล่างนะคะ ต่อไปค่ะ4บวก0ได้ 4 ก็จะเป็น 4 มาตั้ง 5 6 7 นับเพิ่มให้ได้ 4 ตัวนะคะวันที่ 1 สิงหาคม 65 นะคะ ผลออกที่ 14 ล่างนะคะ เข้าที่ หน่วยล่างนะคะ เลข 4 เข้าหน่วยล่างนะคะ นี่เลข 4 เข้าหน่วยล่าง ต่อไปค่ะ5บวก9ได้ 14 ก็จะเป็น 4 5 6 7 แบบนี้นะคะ วันที่ 16 สิงหาคม 65 นะคะ ล่างออก 42 ก็เข้าที่หลัก 10 ล่างเลข 4 นะคะ 10 ล่างนะคะนี่ อันนี้เข้าเลข 4 นะคะ งวดต่อไปค่ะ5บวก8ได้ 13 นำ 3 ตั้ง 3 4 5 6 นะคะ 3 4 5 6 วันที่ 1 กันยายน 65 ผลออก 83 83 ก็เข้าที่เลข 3 เป็นหลักหน่วยล่างนะคะ 1 เด้งนะคะ นี่ ต่อไป3บวก3ได้ 6 ก็จะเป็น 6 7 8 9 วันที่ 16 กันยายน 65 ผลออก 75 นะคะ ก็เข้าที่เลข 7 นะคะ หลัก 10 ล่าง นี่นะคะ 7 ก็คือหลัก 10 ล่างนะคะ ต่อไปค่ะนำ7หลักร้อยนะคะ แล้วก็หลัก 10 บนก็คือเลข 0 7บวก0ได้ 7 ก็นำ7ตั้ง 7 นับเพิ่มไปทีละ 1 แต้ม 7 8 9 0 ให้ได้ 4 ตัวนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคม 65 ผลออก 50 ล่างนะคะ อันนี้เข้าที่หลักหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่าง 1 เด้งนะคะ หน่วยล่าง 1 เด้ง ต่อไปค่ะ6บวก6ได้ 12 ใช้แค่เลข 2 ตัดเลขหน้าทิ้งนะคะ 2 3 4 5 วันที่ 16 ตุลาคม 65 ผลออกล่างที่ 15 อันนี้มาที่เลข 5 นะคะ เข้าหน่วยล่างนะคะ 1 เด้งนะคะ อันนี้เข้ายาวเลยนะคะ หลังจากที่หลุดมา ต่อไป1บวก0ได้ 1 นะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 นะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 65 นะคะ ล่างออกที่ 70 70 รอบนี้หลุดนะคะ ต่อไปค่ะ1บวก0ได้1นะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 ล่างออกที่ 6 4 ก็เข้าที่ เลข 4 นะคะ มันหลุดแล้วมันก็เข้านะคะ เข้าที่หน่วยล่าง หลุดแล้วก็เดินต่อนะคะ ต่อไปค่ะ 7 หลักร้อยยกลงมา 10 หลัก 10 บนยกลงมา 7บวก8ได้ 15 ก็เอาแค่ 5 ตั้งนะคะ 5 6 7 8 5 6 7 8 นะคะ วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ผลออก 8 5 0 0 8 ล่าง 08 ล่างเข้าที่เลข 8 เข้าที่หลักหน่วยล่าง หลังๆเดินหน่วยล่างดีมากนะคะ งวดที่จะถึงนี้นะคะทุกคนที่เรารอคอยคืองวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 นี้ หลักร้อยก็คือ 8 หลัก 10 บนก็คือเลข 0 บวกกันได้ 8 ก็เอา 8 ตั้ง 8 9 0 1 แบบนี้นะคะ 8 9 0 1 ก็รอผลนะคะว่า ในเด่นล่างตัวไหนจะมานะคะถ้าแอดชอบแอดจะชอบไปที่เลข 0 ก็ 0 ก็สวยนะคะทุกคน เลข 0 เลข 0 เลข 9 สวยนะ 0 จะมาอีกหรือเปล่าล่างนะคะทุกคน อันนี้ระยะยาวนะคะ สูตรก็ตามนี้เลยร้อยบนบวก 10 บนได้ตัวไหนบวกกันทีละ 1 แต้มให้ได้ 4 ตัวนะคะ เด่นล่าง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เด่นล่างสูตรต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นสูตรไหนและได้ตัวไหนเอามาเทียบชนกันดีกว่านะคะว่า มันจะมีตัวไหนที่ ในสูตรมีเยอะกว่ากันก็นำตัวนั้นเป็นตัวเด่นแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ